สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook นะคะด้วยเว็บไซต์ KM Social จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยนะ ก่อนอื่นให้ทุกคนนะคะ เปิดแท็บใหม่ขึ้นมา พิมพ์ค้นหาคำว่า KM Social ตามนี้ได้เลยนะคะ ถ้าพิมพ์ผิดก็ไม่เป็นไรนะเมื่อเข้ามาแล้วนะคะสำหรับไทยนะคะ ที่พิมพ์แล้วค้นหาไม่เจอก็สามารถที่จะจิ้มลิงก์ด้านล่างโพสต์ได้เลยนะคะ เราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะเมื่อเข้ามาตรงนี้แล้วนะคะ ให้เลือกลิงก์แรกไปเลย ก็จะเข้ามาเป็นหน้านี้สำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้กันได้เลยนะ และถ้าใครนะคะที่ไม่มีสมาชิกนะคะ ก็มาสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะมาที่สมัครใช้งาน ขั้นตอนก็ง่ายๆเลย ชื่อผู้ใช้จะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ อีเมลสามารถใช้อีเมลที่เมคขึ้นมาเองได้ แล้วก็รหัสผ่านนะ จากนั้นให้ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าใครนะคะที่มีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Google ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลยนะ เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะอยู่หน้านี้เป็นหน้าแรกนะคะ วันนี้ต้องการที่จะเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะ ก็เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการนะคะ ก็คือยอดไลค์โพสต์นะคะ เลือกบริการที่เราต้องการได้เลยนะ ถูกใจโพสต์นะคะ หรือเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกบริการที่มันรวดเร็วก็ได้นะ อาจจะมีบริการบอกให้นี่ มีไลค์คนไทยด้วยนะคะเอาเป็นไลค์คนไทยดีกว่าค่ะงั้น เลือกบริการที่เราต้องการนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป Copy ลิงก์ที่เราต้องการ ก็คือโพสต์นี้นะ Copy ลิงก์เลย นำลิงก์มาวาง จากนั้นให้เลือกจำนวนนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ 20 นะคะ เอาแค่ 50 ก็พอนะคะ เวลาเฉลี่ยของเราก็อยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะคะ 59 นาที ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างแพงนิดนึง เพราะมันเป็นของคนไทยนะคะกดส่งได้เลย เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวๆแบบนี้มาให้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะซื้อบริการอื่นเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะซื้อบริการต่อได้ตรงนี้เลยนะ และสมาชิกใหม่นะคะ อยากเติมเงินเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็มาที่เติมเงินได้เลย ตรงช่องทางการเติมเงินมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็คือสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ โดยใส่ยอดจำนวนเงินที่เราต้องการเข้าไปนะคะ แล้วก็กดจ่ายนะคะ ก็จะมี QR code ขึ้นให้มาแบบนี้เลยนะคะ สามารถที่จะสแกนจ่ายกันได้เลยนะ อีกหนึ่งช่องทางก็คือคริปโตเคอเรนซีนะคะสำหรับใครนะคะที่ใช้คริปโตนะคะ สกุลบิตคอยตามนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันนะคะ เติมขั้นต่ำที่ 10 บาท เอ้ย ขออภัยค่ะ 100 บาท สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้งนะคะ และต่อมาบริการทั้งหมดของทางเว็บนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยทั้ง Facebook YouTube TikTok นะคะ Instagram Telegram Twitter นะคะ ก็จะมีให้ครบเลยนะคะ เพียงแค่ดูราคาตรงนี้นะคะ ถ้าสนใจบริการไหนนะ คลิกไปที่ดูแล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ได้เลยนะคะ ต่อมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ เป็นเลขออเดอร์ของเราที่ได้มีการสั่งซื้อไปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลยนะ ทั้งรหัสวันที่ลิงก์นะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะ ก็จะขึ้นมาให้เป็นแบบนี้เลยนะ ถ้ามีออเดอร์ไหนที่ถูกยกเลิกแล้วนะคะ เป็นแบบนี้นะ ก็จะมีการ refund คืนเงินให้นะคะ สามารถเช็คยอดได้ที่ refund นะ ตรง refund นี้ก็จะเป็นยอดคืนเงินทั้งหมดที่เราได้มีการยกเลิกออเดอร์ไปนะคะ ต่อมาที่การติดต่อแอดมินนะคะสำหรับใครที่อยากติดต่อแอดมินเรื่องใดก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรนะคะ สามารถที่จะติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะ จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ต่อมานะคะ การแนะนำเพื่อนนะคะ หรือ Affiliate นะคะ เพียงแค่ Copy link ตรงนี้นะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนนะคะ และได้มีการสมัครเข้ามาโดยการเติมเงินเข้ามาใช้งานแล้วนะคะ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นทันที 3% นะคะ จากขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทกันเลยนะ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ลองเข้ามาใช้งานกันดูนะคะเดี๋ยวเราขอลองกลับไปดูนะคะ ว่าตอนนี้ยอดไลค์ของเราเป็นอย่างไรบ้าง ยอดไลค์ตอนนี้ของเราอยู่ที่ 53 คนนะคะ ขออนุญาตรีรอบหนึ่งนะ ยอดไลค์ของเรายังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรารออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เพื่อให้ออเดอร์ของเรา run รายการขึ้นดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่เรารอมาสักพักแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะออเดอร์เราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครบสมบูรณ์แบบมากเลยสำหรับใครที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถที่จะเข้ามาใช้งานกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หากพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ